ปกติแล้วหนังสัปเหร่อเนี่ยก็มาจากจักรวาลไทยบ้านนะครับจักรวาลไทยบ้านก็ เขาเริ่มต้นสตาร์ทตั้งแต่เริ่มต้นก็คือมีสสภูมิใจไทยก็คือพี่โต้งนะครับพี่โต้งศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติคนที่ไม่ยกมือสนับสนุนประยุทธ์นั่นแหละ ก็ก็ในเมื่อเขา หาเสียงในเขต เมื่อสิบปีที่แล้วหาเสียงในเขตศรีสะเกษเขตหนึ่งของเขาเนี่ยเขาก็หาเสียงว่าเขาจะไม่ยกมือสนับสนุนประยุทธ์เป็นนายก พอเขาได้เข้าไปเป็น ร่วมรัฐบาลกันกับประยุทธ์ในตอนเมื่อสี่ปีที่แล้วนั้นเขาก็ไม่ยกมือจริงๆนะครับ ทุกคนก็คงจะรู้แหละทุกคนคงจะจำได้สสโต้งศิริพงษ์นะครับแต่ก่อนหน้านี้สิ่งที่เขาทำนะก็คือเขาให้โอกาสเด็กกลุ่มหนึ่ง เด็กกลุ่มกลุ่มหลักๆเลยที่มาทำเนี่ย ก่อนหน้านั้นต้องเตเนี่ยยังยังไม่ใช่ผู้กำกับนะครับต้องเตถูกดึงดึงตัวเข้ามาร่วม เขาจะสร้างจักรวาลไทยบ้านเขาจะสร้างซีรีส์คนละรูปแบบ คล้ายๆว่าเขาจะเอาบทต่างๆเอามาแบ่งกันทำ ด้วยด้วยการนำของสุรศักดิ์ป้องสอนนะครับก็คือน้องคนนี้เป็นบุคคลที่มาขอทุนจากคุณ คุณโต้งศิริพงษ์นั่นแหละขอทุนว่าในการทำหนัง ก็พอพอได้ทุนจากการทำหนังปุ๊บ เขาก็ไปเขาไปทำหนังเขาพอทำหนังออกไปมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆพอพอหนังมันเริ่มดีเพราะกระแสความเป็นอีสานกระแสความเป็นเขาสะท้อน ทุกสิ่งอย่างมันเป็นเรื่อง ปนเรื่องวัยรุ่นปนเรื่องตลกด้วย ก็เป็นที่ที่ฮิตที่ติดติดตามมาโดยตลอดมันเริ่มต้นตั้งแต่นู่นแหละครับภาคแรก ที่มีมีบักรอดมีบักเซียงมีครูแก้วมีหมอปาวานนั่นแหละค่อยๆค่อยๆขยับ step ขึ้นมาจนมาถึงถึงวาง step เรื่องใบข้าวกับ เป็นผีใบข้าวที่ เล่นหนังสัปเหร่อเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เริ่มที่จะเข้าล็อกแล้วทุกคนเขาก็ไปดูด้วย รวมทั้งผมผมก็ไปดูเพราะผมดูทุกภาคอยู่แล้วเขาคิดว่าเป็นหนังหนัง step ของคนอีสานแล้วเนี่ย มีคนอีสาน พอคนอีสานเราดูแล ดูรักกัน มั่นใจซึ่งกันและกัน เมื่อรักกันเมื่อเข้าอกเข้าใจกันตอนแรกมันไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องเกี่ยวกับ เอาหนังมาชูเป็นเรื่องการเมืองนะ พอหนังมันเริ่มดังนั่นแหละครับ พอหนังมันเริ่มดังเริ่มที่จะมีการที่จะชูเรื่องประเด็น ไปไปหาสร้างกระแสด้วยการที่จะเอาไปอิงการเมือง พอหนังเอาไปอิงการเมืองปุ๊บเนี่ย ปัญหาตามมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับคนที่เขา เอ่อคนที่เขาคิดที่ไม่เหมือนคุณ คุณดันไปเหยียดเขา คุณดันไปมองและก็แสดงตัวตนตัวเองออกมาว่า หนังเรื่องนี้ที่มันดังขึ้นมา เพราะฝีมือโอเคยอมรับเรื่องฝีมือ เรื่องความเป็นอีสานยอมรับเลยเรื่องฝีมือเก่ง แล้วก็บททุกอย่างเก่ง แต่สิ่งที่คุณพลาด ความเกลียดชังครับ เมื่อคุณดึงนะครับเอาเอาหนังมาผูกติดกับความเกลียดชัง เมื่อคุณดึง เอาเรื่องเกี่ยวกับการเมืองน่ะ เอามาผูกใส่กับหนังตัวเอง คุณรอดูผลกระทบรอบต่อไป ความเสื่อมมันเกิดขึ้นทันทีครับ จากหนังที่ว่ากำลังจะรุ่ง กำลังจะเจริญกำลังดีขึ้นเรื่อยๆคนทุกเพศทุกวัยทุกสีเสื้อไปดูได้ แต่ตอนนี้เมื่อคุณให้ข่าวเมื่อคุณดังขึ้นมาแล้ว เมื่อคุณไปออกรายการอะไรต่างๆนานานะคุณมาหยิบยก เรื่องการแขวะทางการเมืองกันเกิดขึ้น คุณตกเป็นเหยื่อแล้วครับต้องเต ต้องเตตกเป็นเหยื่อแล้ว เมื่อตกเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อให้กับกลุ่มใครครับกลุ่มการเมืองที่ตัวเอง ผิดหวังว่าตัวเองจะได้มาเป็นรัฐบาลแต่ไม่ได้เป็น หยิบยก เรื่องการเมืองมาอ้างอิง ถ้าแน่จริงนะ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณกล้าที่จะแสดงออกตัวเองตั้งแต่ต้นว่าใครไม่เป็นด้อมส้มไม่ต้องมาดูหนังกู เนี่ย ตั้งแต่ต้น หนังจะไม่ได้สร้างปรากฏการณ์แบบนี้ครับ มันก็จะได้มากสุดก็แค่ร้อยสองร้อยล้านนั่นก็ถือว่าโอเคแล้วแต่หนังมันมาได้ถึงขั้นนี้ปุ๊บ ไปหยิบการเมืองขึ้นมาปุ๊บ พังครับ ในรอบหน้าคอยดูครับว่าหนังเรื่องต่อๆไป การที่ ทุกคนที่จะมามาแก้ไขเรื่องเกี่ยวกับกระแสของหนังเนี่ย หนังเรื่องต่อๆไปถัดถัดต่อไปจากนี้ คอยดูการขอโทษนะครับ อืมเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น คอยดูครับว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งคุณเห็นว่ากระแสจากกระแสมาดีๆที่ไม่ได้เกี่ยวเหลืองแดงส้มไม่ได้เกี่ยวเลย สุดท้ายแล้วอืมสุดท้ายแล้วเอามาหยิบยกกลายเป็นบอกว่า เฮ้ยแสดงตัวตนว่า ต่อต้านรัฐบาลนะ ไม่ชอบรัฐบาลนะ จันสามนิ้วนะ ก็สิทธิ์ของ คุณจะเป็นอะไรก็ตามแต่เมื่อดึงเรื่องหนังตัวเองเข้ามาชงแบบนี้ ไม่ต่างจากพวกดารากปปสในยุคเก่า เพราะเมื่อเล่นประเด็นนี้ปุ๊บ โดนแล้วก็ยากเลยครับ แก้ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะปัญหาเรื่องนี้ ที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับประเด็น ความชอบทางการเมืองเนี่ย คุณไม่มีกาลเทศะ เพราะหนังจะบอกให้นะตั้งแต่ต้นนะ หนังเริ่มดีขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของ พรรคภูมิใจไทยก็นำเสนอกับทางรัฐบาลว่า จะให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือจะส่งออก เป็นหนังส่งออกดีไหมให้การสนับสนุน เขาก็ให้การสนับสนุนครับ แต่เมื่อคุณไปบอกว่าหนังมันดีของมันเองแล้วมันจะไปด้วยตัวของมันเอง นั่นก็เป็นความคล้ายๆว่าความมั่นใจในส่วนตัวของตัวเองว่า หนังตัวเองเนี่ย เป็นตัวสร้างตัวเองขึ้นมาแล้วคนอื่นมาเกาะกระแสตัวเอง สุดท้ายคนอื่นเขาก็จะไม่สนใจ นี่คือผลที่มันจะตามมาครับ ออกไปเลยครับ เมื่อหนังแปดเปื้อนแปดเปื้อนเรื่องการเมืองแล้ว เมื่อผู้กำกับ มีแบบ มาออกแอคชั่นเรื่องเกี่ยวกับการเมือง ดับทุกราย ได้แค่บางส่วน สิ่งที่ได้มาแล้วก็คือกอบโกยไป ไม่ต่างจากยุคที่ด้อมส้มบูมบูมครับ ด้อมส้มเนี่ยจะบูมในช่วงที่ ออกมาโจมตีประยุทธ์ ออกมาแบบขับไล่ประยุทธ์เพราะอ้างว่าประยุทธ์เนี่ยเขายึดอำนาจอ้างว่าประยุทธ์เนี่ย เป็น พวกเผด็จการครองอำนาจมาหลายปี แต่สุดท้ายแล้วการเรียกร้อง การต่อสู้ทางการเมืองก็แค่เรียกร้องผลประโยชน์ ให้กับพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่ง ที่ตัวเองสนับสนุนแค่นั้นเอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่า จะไปสนับสนุนกับคนที่เขาถูกกระทำ ซึ่งซึ่งพรรคก้าวไกลอ่ะพูดตรงๆว่ามันไปเกี่ยวอะไรกับการยึดอำนาจวะ เพราะพรรคก้าวไกลเนี่ยเกิดมาจากการยึดอำนาจ พรรคก้าวไกลเป็นตัวหลักๆที่ยึดอำนาจปุ๊บก็มีอนาคตใหม่แล้วก็มีก้าวไกลมา ฉะนั้นแล้ว พรรคที่ได้ผลประโยชน์ก็คือก้าวไกล ก้าวไกลมาเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองล้วนๆแล้วพอไม่ได้ปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็กลับตาลปัตร พอตัวเองไม่ได้ดังใจที่ตัวเองต้องการไว้คือวางสเต็ปไว้กูต้องเป็น นายกเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ ที่เป็นเรื่องที่น่าตลก สำหรับแนวคิดของคนที่โง่งมนะครับแนวคิดของด้อมส้มที่ ที่ไม่มีไม่มีความเจริญหลงเหลืออยู่ ก็พอเกาะกระแสกันไปอย่างนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย คุณรู้ไหม เมื่อมันไปถึงจุดของมัน หนังภาคต่อๆไปจะเป็นตัวรับกรรมนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นตัวรับกรรม ผมเชื่อได้ว่าในโซนของ ผู้ให้ทุนสนับสนุนก็คือพรรคภูมิใจไทยเขาต้องตำหนิแหละ พรรคภูมิใจไทยที่เขาให้โอกาส เขาให้โอกาสต้องเตเขาให้โอกาส ทีมงานไทยบ้านเดอะซีรีส์เขาให้โอกาสเด็กๆคนรุ่นใหม่ว่าได้ผุดขึ้นมา สามารถที่จะ เปลี่ยน เปลี่ยนประเทศได้ไหมสามารถที่จะ ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นได้ไหม นะครับเมื่อสร้างพวกนี้ขึ้นไปได้ก็ล้มลงได้ คุณรู้ไหมว่า ในเขตหนึ่ง ของสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติที่เป็น คนหลักๆให้ทุน ให้ทุนของ เด็กๆกลุ่มนี้เนี่ย แพ้เลือกตั้งในเขตตัวเอง สิริพงษ์แพ้เลือกตั้ง เพราะ คะแนนมันไปแบ่ง คะแนนน่ะที่สิริพงษ์เคยได้และเคยได้เป็นสสทุกครั้ง ถูกแชร์ออกไปให้กับก้าวไกล นี่คือสาเหตุเลย ที่ทำให้สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ สอบตกสสในรอบที่ผ่านมา ไปไปมามาก็คือตัวเองสร้างเด็กกลุ่มนี้ขึ้นมา เด็กกลุ่มนี้ก็วนเวียนอยู่ในเขตตัวเองก็มีมากพอสมควรสุดท้ายแล้ว เป็นการกระชากคะแนนฝ่ายตัวเอง ออกไปสุด ตกทั้งคู่ครับ ตกทั้งก้าวไกลตกทั้งภูมิใจไทย ในเขตหนึ่งศรีสะเกษก็เลยกลายเป็น กลับมา เป็นของพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิม ศรีสะเกษมีทั้งหมดเก้าเขตนะ เป็นของเพื่อไทยเจ็ดเขตภูมิใจไทยสองเขต เพื่อไทยเนี่ยกล่าวว่าจะได้แลนสไลด์แล้วนะแต่ว่าก็จะมีแซงขึ้นมาของภูมิใจไทยอยู่สองเขต ก็เขาต่อสู้ทางการเมืองกันแบบ ดูเด็ดเผ็ดมันพอสมควร แล้วก็มีกระแสนั่นกระแสนี้มามากมาย เห็นไหมครับเรื่องการเมืองเนี่ย ผลกระทบ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวคุณจะเริ่มได้เห็น เด็กที่คิดว่า ใครกันแน่ที่จะมาชุบมือเปิบตอนนี้เขาปล่อยแล้วครับ ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจแล้วแหละแม้กระทั่งเสื้อแดง แม้กระทั่งคนทั่วไปเขาปล่อยแล้ว หนังมันจะ คุณจะบอกหนังคนดีที่สุดยังไงคุณก็เอาไปชื่นชมของคุณเอง เมื่อคุณหยิบยกมาเป็นในเรื่องการเมืองปุ๊บเนี่ย คุณก็ไปอวยกันต่อเองคุณก็ไปเดินเดินความฝันของคุณต่อกันไปเอง แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะทำให้คนในรุ่นต่อๆไปทำงานยาก หนังในรอบต่อๆไปจะทำงานยากขึ้น จะหารายได้เกี่ยวกับเรื่องหนังยากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคุณหยิบยกเรื่องนี้มาผูกติดกับการเมือง แถมยัง ยังไปมั่นใจ ตัวเองมากจนเกินไป ไปเล่นซะเล่นใหญ่เชียว ไม่ต่าง วันใดวันหนึ่งฟังคำผมไว้นะวันนี้ ฟังคำผมไว้ว่าไม่นาน ไม่นานก็ต้องมาขอโทษครับ ด้วยคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง กระแสตีกลับ เพราะคุณเอาหนังมามามาเทียบการเมืองแบบนี้ได้ไง สุดท้ายแล้วจบไม่สวย จบไม่สวยแน่นอนครับ โอเค และทีนี้ เหมือนกับที่ผมชงไว้หนังเรื่องนี้ เป็นจุด เริ่มต้น ที่จะเชื่อมโยงไปหากับพรรคพรรคหนึ่ง ก็คือ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์ของพรรคพรรคหนึ่ง ที่มาฉกฉวย แล้วก็มาตีกิน พรรคพรรคนั้น เป็นจอมฉวยโอกาสอยู่แล้ว เพราะมองว่าเอ้ย ผู้กำกับมาทางเดียวกับกูแน่นอน ฉกฉวย เป็นด้อมส้มไปด้วยกัน สุดท้ายสัปเหร่อคงจะได้ไปทำศพในวันที่สิบห้า สิบห้าพฤษภานี้ รอให้สัปเหร่อไปจัดการ ถ้าจะบอกว่าใครอิจฉาใครอะไรทำนองนี้ ก็พูดได้ทั้งหมดแล้ว ไม่ไม่ซีเรียส บางคนก็บอกว่าอิจฉาพิธาเหรอ ไปอิจฉามันทำไม อืม ไปอิจฉามันทำไมไปอิจฉามันเรื่องอะไร จะให้ไปอิจฉาคนนั้นคนนี้ แม้กระทั่งเมื่อกี้บอกอิจฉาต้องเตไปอิจฉาเขาทำไมเขาได้ดีก็ก็ยินดีด้วย เป็นคนหนึ่งที่ ที่เขาเรียกว่า เราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปโจมตีแบบว่าไปทำร้ายเขานะแต่เราวิพากษ์วิจารณ์ไปในเส้นทางของเรื่องที่ว่าคุณเอาหนังมาเทียบการเมืองเนี่ย มันไม่โอเค แต่เรื่องอิจฉานั้นน่ะ จะไปอิจฉาทำไม ยิ่งได้กี่ล้านยิ่งได้ ได้ดียิ่งยินดีด้วยครับ ไม่ได้ว่า เออ เพราะว่าเขาถ้าเขาได้มีความสุขในการที่เขาได้พูดแบบนั้นออกไปที่เขาเขาตัดสินใจเขารวยแล้วนะเขามีเงินแล้ว ก็ยินดีส่วนที่เขามี เราก็วิพากษ์วิจารณ์แต่เรื่องเกี่ยวกับการเมืองของเรา ไม่ได้สนใจไปเรื่องอิจฉา ประเด็นมันไม่ได้โยงไปกับคำว่าอิจฉาใคร หรือว่าไป ไม่พอใจไม่พึงพอใจบุคคลใด แค่นี้เอง ประเด็นมันอยู่แค่นี้ อ่า เหมือนกับเออ คุณอุ๊งอิ๊งเงี้ย คุณทักษิณอย่างเงี้ย